สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาท่านมาชมที่ดินแปลงเล็กๆครับ อยู่บ้านพระพุทธครับ เนื้อที่ หกสิบห้า ตารางวาครับ เราขายแค่ สองแสนห้า ครับ ที่ดินอยู่ในเขตชุมชนนะครับ อยู่หมู่บ้าน พระพุทธตอนนี้ก็เจริญมากครับ ห่างตัวเมืองก็แค่ประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ วิ่ง การเดินทางก็จะใช้ถนนเพชรมาตุคาครับ เชื่อมต่อจักราชนะครับ วิ่งจากตัวเมืองเข้ามาก็จะมาถึงถนนวงแหวนตัดใหม่นะครับ เราก็ยูเทิร์นย้อนกลับมา เข้ามาเส้นบ้านพระพุทธ จะออกไปหลังเขตอุตสาหกรรมครับ พอถึงทางช่วง ลอดอุโมงค์นะครับ เราก็จะเบี่ยงซ้ายมือหน่อยครับ เข้ามา เข้ามาทางเข้าวัดพระพุทธนะครับ วิ่งเข้ามาก็ประมาณสักร้อยกว่าเมตร ประมาณเกือบสองร้อยอะครับ วิ่งเข้ามา เป็นถนนคอนกรีตครับ วิ่งสะดวกสบายครับผม ก็จะมีเพื่อนบ้านครับ รอบเรียงข้างทางนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ที่ดินของเราน่าจะกว้างอยู่ประมาณ สิบหก เมตรครับ ด้านหลังประมาณ สิบห้าจุดห้า เมตร ครับ แล้วก็มาถึงที่ดินของเราแล้วครับ ที่ดินของเราจะอยู่เข้าไปในซอยประมาณสัก สี่สิบ เมตรนะครับ ซอยนี้ทะลุออกด้านนู้นได้นะครับ ด้านอีกซอยหนึ่งได้ครับ ที่ดินของเราจะอยู่ด้านขวามือครับ ลักษณะที่ดินก็จะเป็นตามรูปนี้เลยนะครับผม ที่ดินจะต่ำกว่าถนนอยู่ประมาณสักเมตรนะครับ ปรับถมปลูกบ้านสวยนะครับ มีเพื่อนบ้านรายรอบครับ น้ำไฟสะดวกครับ เหมาะมากเลยครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะปลูกบ้านนะครับ ราคาก็แค่ สองแสนห้า เองครับ เนื้อที่ หกสิบห้า ตารางวาครับ พิกัดบ้านพระพุทธครับ ตำบลพระพุทธ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมาครับ สนใจติดต่อสอบถามยุธที่ดินโคราชครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สอง ห้า ครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่องยุธที่ดินโคราช Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ